ไม่โต๊ะในยังไม่พอยังมีอยู่ เข้าใจเขาหน่อยซื้อบัตรถูกเป็นอย่างนี้แหละ ขอโทษด้วยนะคะข้างในมีหน้าใหม่ด้วยอุ้ยกราบเรียนขอโทษค่ะ รู้จักเชอรี่แล้วใช่ไหมคะ ทั้งไหนก็ใครไม่รู้จักกันนะ เล่นก่อน น้องไม่รู้จัก น้องไม่รู้จักพี่อะค่ะน้องส้มเปรี้ยว เดี๋ยวก็รู้จักเข้าไทม์ไลน์ทุกวันเดี๋ยวก็รู้จักพี่เองอะ นี่เสียงน้ำนี่งานน้ำบ้านบ้านมีบ้านน้ำหรือบ้านเชอรี่ พร้อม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  น่ะเพชรก็กันซีนพี่อย่างเงี้ย อ่า แล้วแต่เพชร จะไม่ได้แนะนำตัวแนะนำตัวแอดมินก่อนนะเดี๋ยวจะหมดเวลาเนาะ หากว่าเรากำลังสบายติดต่อเบอร์พัน อ่ะพอเราจำได้แค่นี้เนาะ ไม่บางทีดูโน้ตดูเดี่ยวโน้ตก็ไม่ได้ดูจบไง เดี๋ยวเราแนะนำตัวแอดมินก่อน อ่ะยังมีคนกันซีเราอยู่แป๊บนึง น้องหัวเขียวคะเร็วๆด้วยค่ะ แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเราจะแนะทำไมก็ต้องมาแอบอยู่ช่วงนี้ใครอยากรู้จักพี่เปิ้ลบ้าง ขอเสียงให้พี่เปิ้ลหน่อย เอ้ยอะ ถ้าเสียงฉันไม่ดังขนาดนี้นะ
น้ำอีกอะเมื่อกี้
ฮะอ่ะพี่เปิ้ลแนะนำตัวแล้วเหรอคะ
ไม่ได้แซวแซว
ฮะ
เขาแซวอยู่
อ๋อหนูเซลฟี่ไม่ได้ละค่ะพี่ขา ไม่ได้เรียนเลยลูก
ก็ชื่อชื่อเปิ้ลนะคะทุกคนก็น่าจะ รู้จัก มีใครไม่รู้จัก เอาละ
อ่าหน้าใหม่ทั้งหลายน้องๆหน้าใหม่นะคะนี้
ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกคน เข้าสู่ meeting ครั้งนี้นะคะก็อาจจะขลุกขลักนิดนึงเพราะว่าคิดวันจันทร์วันพุธก็จัดเลยก็คือเราแบบอยากแค่ว่าสังสรรค์พบเจอ
เดี๋ยวฉันใส่เสื้อตัวเดียวกับวันนั้น
ออกมาจากจอ ออกมาจากจอ
ฮะ แล้วแต่นะ
อ่าก็ก็นั่นแหละค่ะก็คือจุดประสงค์อยากจะให้ทุกคนมาเจอกันว่าเออเนี่ยเป็นคนที่ที่เรารักน้องคนเดียวกันเหมือนกันเนาะก็มีอะไรก็พูดคุยนะก็คือบ้านเราก็คือจะเหมือนกับทุกคนจะรักแล้วก็จริงใจต่อกันนะก็คอนเซ็ปต์ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่เบิร์ดขอบคุณค่ะ น้องตัวเองน้ำมองตัวเอง
ให้พี่เปิ้ลร้องเพลง
ให้พี่เปิ้ลร้องเพลง
ต่อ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 คนต่อไป
ต่อต่อต่อไปอ่ะคนต่อไปค่ะ
เนี่ย
แอนแอนระวังชนน้องข้างหลังแอน เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเวลามันหมดเว้ย
ใช่ลูกขอก่อน
เก็บมาเลยค่ะเดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ แนะนำตัวไหมล่ะ
ค่ะก็ชื่อแอนนะคะเออเรื่องพูดอะไรก็ขอบคุณที่มาวันนี้มาก
อ่ะคนถัดไปค่ะคนต่อไป
คนถัดไปนะคะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าพี่อย่าหลงมุมเนาะ
นี่ก็แซวแอดมินบ้านสเตฟานีแอดมินบ้านสเตฟานีมาสองคน อ่า เอ่อตอนนี้มาดูแลน้องน้ำมาช่วยดูแลน้องน้ำเนาะ ก็อยากให้ทุกคนรักน้องมากๆแบบนี้เป็นนานๆนะคะ ก็เอ่อมีอะไรที่อยากให้ให้พวกเรา staff ทีมงานแอดมินอะไรเงี้ย มีอะไรเสนอมีอะไรอยากให้อยากให้ปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยบอกมาได้เลย ตอนนี้เราเรา เราเฉพาะกิจมากจริงๆเราบอกว่าเราจะคุยกันยี่สิบคนทั้งวง แต่ตอนนี้เจ็ดสิบคน อยากให้ทุกคนรักน้องทุกคน
มีทีมทีมแอดมินอีกอีกคนนึงนะคะก็คือพอดี ติดงานกระทันหันตอนแรกว่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เอ่อพอดีติดงานเลิกงานสี่ทุ่มมาไม่ทันนะก็เป็นน้องคิมอะค่ะ คิมมาริโอ อ่ารู้จักนะก็คือทุกคนเราก็จะมีแบบเป็นทีมที่อยู่เบื้องหลังกันก็คือคอยอัปเดตพวก Facebook Twitter เราก็จะสลับสับกันทำนะคะก็เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีครั้งหน้ายังไงก็คงน่าจะลากมาให้ได้นะคะ
พี่วีขอเสียงพี่วีหน่อย ใครอยากเห็นเป็นมอคนะนี่เนาะ
เปิดตัวชื่อพัทค่ะ
ไม่จะอยู่กับพัดตลอดเวลาแล้วใช่ไหมให้พูดได้ให้พูดได้ตลอดเลยหรือเปล่า นี่เตรียมเรื่องมาพูดเป็นสิบเรื่องแล้วเนี่ย
ค่ะชื่อ ชื่อพลอยนะคะหรือฉายาลีโอเกิร์ลค่ะ ชื่อขวัญค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอนนะคะอยู่เชคสเปียร์หลังบ้านนะคะตอนนี้อยากได้น้องๆที่เป็นสมาชิกมารักน้ำเพิ่มมากๆนะคะใคร
โอ้ขอบคุณนะคะ
ใครตอนนี้ใครที่ยังมีเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเป็นเชคสเปียร์รักน้ำเหมือนกันก็ชวนมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าแก๊งเชคสเปียร์รักน้ำเนี่ยน่ารักทุกคน
โอ้โดยเฉพาะลี่ค่ะวงเล็บไปด้วย
ชื่อตุ้ยนุ้ยค่ะ แต่ว่าตุ้ยนุ้ยมีสองคนเลยเพิ่มคำว่าลุงตุ้ยนุ้ยไป
ได้ค่ะลุงตุ้ยนุย น้องมาใหม่ต้อนรับน้องหน่อยอ้าวสวัสดีค่ะป้าแมว
สวัสดี
เนี่ยผิดคิวอีกแล้ว
ตายน้องใหม่เนี่ยเพิ่งมาที่แรกตื่นเต้นน่าดูเลย
อยู่ตรงนี้ดีกว่านะ ได้ค่ะ
ชื่อป้าแมวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็แอบซุ่มอยู่ นะคะไม่ค่อยเปิดเผยตัวยินดียินดีรู้จักทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เราจะแซวให้ทุกคนให้ยับเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักกวีของเชคสเปียร์ค่ะน้องนี เธอต้องให้ตังค์ฉัน สวัสดี สวัสดีค่ะน้องไม่เล่นจริงๆค่ะขอโทษนะคะ น้องเล่นไม่ได้ ชื่ออะไรคะ พี่เป้ค่ะ พี่เป้ค่ะ มาป้าค่ะร้องไห้ทุกงาน ค่ะพี่เจฟอันนี้แก๊งหมี่ชมพู แก๊งหมี่ชมพูโต พี่คนนี้ไปส่งน้องทุกวันขออนุญาต พี่ปู อุ้ยทำไมแกมีน้องเบลอ่าค่ะน้อง ชื่ออะไรคะ พี่ต่ายนะคะหล่อๆคนนี้น้อง กลับไปเรียนบ้างนะลูก พี่นุ่นนะคะ ฮะ เราคู่ได้ พี่หยกบริการทุกวงนะคะพี่หยก เอาพี่หยกแนะนำตัวเองก่อนเลยพี่หยกพี่หยก
หยกค่ะ
อ่ะพี่หยกอ่ะให้แนะนำสองคนนี้แนะนำก่อนเลยคู่จิ้น
ชื่อดีมค่ะ
ดี
แนทค่ะ
คนสุดท้ายของงานวันนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาจากคลิปที่ผ่านมา พี่โอเพิ่งสูงแค่นี้ บอกไม่หมดเขานั่งอยู่ ชื่ออะไรคะ ไปเล่นตรงนู้นค่ะ ให้พี่โอถ่ายรูปคนบ้าอะไรใช้กล้องไม่เป็น
อยากให้โอถ่ายรูปมุมสูงอ่ะ
ได้น้องพร้อม
ทุกคนทุกคนนอนให้โอถ่ายรูปหน่อยเร็ว
เล่น เดี๋ยวท้องสักเรื่องหนึ่ง <coughs> ไม่ staff เนี่ยใครสเนี่ย staff อ่ะ เนี่ยงงแล้วเนี่ยบางทีเนาะตื่นแต่เช้าอ่ะ ฮะ เนี่ยค่ะ staff หน้าตาดีไหมคะ หน้าตาดีไหมคะ กระแสตอบรับดีมาก นะ ไม่ ไม่ตกลงมันเกลียดปะ นี่หึงพี่น้องก่อนใครอยากได้ชมนี่เยอะๆอยู่คนละมุมนะเพชรวันเนี้ย แบ่งฝ่ายไปเลยคนรักลี่เยอะมาก เกลียดเยอะกว่า ค่ะ ใครอยากฟังสลีทองบ้างอ่ะ พี่เป้กลับแล้ว อ๋อพี่เป้ ได้ talk talk ฮะ พี่นุชกลับแล้ว ฮะลาหน่อย กลับดีๆค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ สำหรับงานโรงเรียนวันนี้ มีใครรีบกลับไหม มีเต็มห้องเลยแต่เงียบไม่ตอบกันเนาะ
ประตูเลย